วันนี้มาทำเมนูไฮโซไฮโซกันมั่งครับ เมนูกุ้งทอดซอสมะขามครับ ถ้าเป็นตามร้านอาหารเนี่ยน่าจะถึง 300 บาทได้เลยนะจานนี้ เริ่มจากการนำกุ้งมา แกะหัวผ่าหลังออกนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัดหัวออกก่อนนะครับ แล้วก็ตัด ขาออกให้หมดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาเลาะเปลือกออกได้เลยครับ หัวเรายังเก็บไว้อยู่นะครับ เมื่อแกะเปลือกกุ้งออกหมดแล้วเนี่ย เราก็จะมาผ่าหลังกันเลยครับ ผ่าลงไปลึกๆหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะดึงเส้นดำออกครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำหอมแดงมาซอยนะครับ แล้วก็มาคลุกกับแป้งทอดนะครับ แป้งทอดกรอบธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ตามต่อด้วยชุบกุ้งต่อเลยครับ เราจะชุบแบบแป้งแห้งเลยนะครับ ไม่ต้องไปเติมน้ำอะไรนะครับ อาจจะปรุงเกลือลงไปในแป้งทอดกรอบเล็กน้อยก็ได้ครับแล้วก็ตั้งกระทะเลยครับ น้ำมันท่วมๆนำหอมแดงที่ชุบแป้งทอดกรอบไว้เนี่ยครับ ลงไปก่อนเลยครับ เมื่อเจียวเหลืองกรอบขึ้นมาแล้ว ก็ช้อนขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับ ขออนุญาตไปเร็วๆเลยนะครับ แล้วเราก็นำพริกแห้งเนี่ยลงไปทอดสักหน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อทอดกรอบแล้วก็ยกขึ้นเลยคราวนี้ก็เอากุ้งลงเลยครับ ทอดต่อเลยครับ ทำตามที่เชฟทำเลยนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ขั้นตอนกระบวนการอาจจะเยอะหน่อย แต่เชฟพยายามซอยมาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ทุกๆคนเอาไปทำกันได้ แล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะครับ ทอดเอาให้เหลืองกรอบเลยครับ นำกุ้งมาทอดทีหลังสุด เพราะว่าน้ำมันเขาจะมีความดำแล้วเห็นไหมครับเราทอดเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับ มาทำในน้ำราดนะครับ น้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เคี่ยวด้วยไฟเบาไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกอย่างจะละลายออกมาให้หมดนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกอีก 3 ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความเปรี้ยวครับ คนให้เข้ากันอีกทีนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอความร้อนเขาถึงปุ๊บ เขาก็จะเนี่ยแหละครับ เหนียวตัวขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ยกขึ้นไปราดบนกุ้งที่เราทอดไว้ได้เลยครับ ราดน้ำซอสลงไปให้ทั่วกุ้งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็โรยด้วย หอมเจียวครับ โอ้โห หอมเจียวกับกรอบนะครับ แล้วก็ พริกทอด แล้วก็ผักชีครับ โอ้โห โคตรไฮโซครับเมนูนี้ ลองเอาไปทำกันดูครับ ขั้นตอนอาจจะเยอะหน่อยแต่ไม่ยากเลยนะ